บ่ได้สิทธิ์หยัง บ่มีสิทธิ์หยังจ้อย สิทธิ์รักษาทุกโรคก็บ่มี ดีว่าเฮ็ดประกันไว้
แล้วลูกอันของเพิ่นเฮ็ดลูกก็ 200,000 300,000 บ่มี เซา เซา ได้ตังค์ บ่มีก็เซา เฮ็ดลูกบ่ได้ก็มาเอารถนี่ เอามา เอารถมามีลูก
เติมกันอีก <laughs> ภาระ
มีลูกแล้วก็รู้ดอกว่าพ่อแม่กับนั่นไปเอา
ลำบากกันส่ำใดแล้วแม่นบ่
วันนี้เช็ดขี้ไปสองรอบแล้ว เป็นแม่ยายเขาไป เขารับแม่ยายไป แม่ยายอยู่ดอก ยายกำลังนั่งกิน
เดี๋ยว
ลูกมีหลานกับย่ามีลูกสาวสองคน
อ๋อ
พากันมีลูกสามีนะ
ครับ เลี้ยงกันไปนะ <laughs> อยากได้กันเหรอ ครับ
ยังเบิ่งครอบครัว ใหญ่ครอบครัวนี่ก็ให้พอเห็นแล้ว ลูกมันนี่ก็พอเห็นแล้ว
ครับ ครับ มีลูกกับลูกนะเบิ่งอะ เลี้ยงลูกใหญ่แล้ว ครับ ก็ยังวะ
ได้ 10 กว่าโต อีกหน่อยก็ไปหลงใหญ่คือเก่า
โอ้ย 10 นาทีก็พอแล้ว <laughs> วันละ 10 นาที 10 นาที เอ้ย คือสั่งมื้อวานนี้ไหม แต่เบิ่ง โอ้ ก็ได้พอกินแล้วนะ เอ้า โอ้ย เทปลาทิ่มเนาะ <laughs> ปลาเข่งวะ บ่ โอ้ <laughs> เทปลาทิ่ม <laughs>
ปล่อยบ้าง
กินแด่ กินแด่ ปล่อยแด่ติ
แม่น
เดี๋ยวได้ตัวใหญ่นะ ดี เดี๋ยวก็กินปลาซิวนะ ปลาซิวหั่นโตน้อยๆ จังซั่น เน่าเร็วจังเด้อ
เน่าเร็ว เอาต้องเอาที่มาใส่
ครับ
อันนี้
ใส่ตู้เย็นคืนเดียวก็เรียบร้อย ครับ เอาเฮ็ด ไอ้ต้งได้โลด แล้วก็เอาเข้าไปเฮ็ดโลด มันแซ่บ วานนี้เอาไปทอดให้เพิ่นซิมก็ โอ้ เป็นโตดีจัง เข้าไปใหม่ๆ ปีกายนี้น้าดมเอาไปให้ เละเบิด <laughs> อะไรอ่ะ โอ้
มาไลฟ์สดเลย
มาเข้ากล้อง
อย่าเพิ่งลงไป มาแรกๆ ก็พอได้อยู่
หลายอยู่นะนะ
ไม่ใช่เลย
ฮะ อะไร เอาไหม เอาปลาหมอไหม
เอาปลาหมอครับ
ปลาหมอครับ เอิ้นปลาหมอ ปลาพยาบาล
พากันเอิ้นจังซั่นดิ
ก็ได้แล้ว
ซุมติ๊กเบ็ด ติ๊กเบ็ดก็คือกันเด้อ
นั่นมาอีกทีเนี่ย
ไม่
ซ้อนน้อยน้ำวนที่เป็น
สะพานตรงนี้จิตตรงนี้ไหนเนี่ย ปลาซิวที่
ซ้อนเราอันน้อยๆ นึงเด้อ เมื่อวานเนี่ย กอบเอา กอบเอาก่อน
อย่ามาใกล้น้ำนะ ข้าวปุ้นน่ะ กลัวตกน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แม่มีปูด้วย
ไปหรือยัง เพื่อนพ่อไปหรือยัง
ยังไม่ไปแล้ว
ยังไม่ไปแล้ว
ซ้อมดนตรี
ซ้อมดนตรีกันอีกแล้วอันเนี้ย โอ้ ปลากระดีสี่ตัวรวด
ไปทอด ทอดกินแซ่บ ปลากระดี
มีอาหารให้หม่อนแล้วยายอะ วันนี้ได้หลายวะ เมื่อเช้าเนี่ย อาหารเฮามันต่ำ ตรงงัดบ่ได้
จำตรงนั้น
อันยายน้อย พี่น้องกัน ญาติกัน คนก็อ้วนนะ
อ้วน
อ้วน กูก็อ้วน
มีแต่ผู้อ้วนๆ
เออ กูก็แฮงอ้วน
รถยนต์เดียว โอ้ มีแต่
มาแล้ว
แม็กแล้ววะ บ่อ้วนน่ะ
เออ แม็กแล้วอ้วนน่ะ ออกกำลังเลยเดี๋ยวนั้นน่ะ
นักกีฬาเดี๋ยวละ
เออ นี่ตะกร้อประจำ มาแล้ว มาแล้ว
ครับ
พอเพียงอยู่ เงียบอยู่คุณเอ้ย ไปซื้อผิด
ยายลมก็บ่ได้หลายอยู่เด้อเมื่อวานนะ
ยายลมได้เยอะ
เอาไปให้พุ่นก่อน ให้บ้านก่อน
แกดีๆ เราบ่ได้หาหยังเด้ โทรหายังได้อยู่ ไปกลับบ้าน ใจร้อน
เอาปลา เอา
เอาปลากลับบ้านนำ
เอาปลาไปเลี้ยงเขาเนาะ เอาปลาอย่างนี้ได้ ปูดีกว่า อ่ะ ยายได้ปูตัวหนึ่งอ่ะ ปูดีกว่าเนาะ
ยืนอยู่
ปูดีกว่า
มันก็จะมีปลา
ไม่เอา จะใส่ตรงนี้ ใส่น้ำตรงนี้
ไป ไปรถ
ไปไล่ทางอีสานเด้ ยกยอขึ้นขึ้นเนาะ
โอ้ ได้ทีเป็นโลแล้วเนาะ โล 2 โลก็ได้นะ เบิ่งหว่านแหเด้อ
เนาะ
โอ้โห
หอบขึ้นหอบขึ้นหรอกสิ
อย่างน้อยก็มีละ 10 โลอะ
ปลาขะแยง
เอาไปทอดก็เหลือตัวน้อยๆ เด้อ ปลาขะแยง แล้ววัดนี่ลอยกระทงเมื่อไหร่ครับ กฐินน่ะ
ว่าต้นเดือนก็ละ 2 3 นี่แหละวะ
2 3 อ้าว
พฤศจิกา
สิได้ไปอุ้มพระดำน้ำติสนะ วันที่ 2 ก็อุ้มพระดำน้ำอ่ะ
เออ ว่า
เฮ็ดขโมกกันจังอะ
ขโมงหาให้เอาก่อน
โอ้
ว่าเขาว่างให้ดนตรีอะ
คืนวันที่ 1 2 3 ติ
อันน่ะ
2 3 หรือ 1 2
2 3
2 3 ก็
ตรงเสาร์อาทิตย์ปะ
2 3 นี่วันที่ 2 อุ้มพระดำน้ำก่อนล่ะ ให้ตรงกับวันหยุดน่ะ เขาก็ได้มาหั่นอยู่ <laughs> ไปอุ้มพระดำน้ำกัน โอ้ แข่งเรือทวนน้ำอีกกับว่าได้นี่
มาจากลูกแล้ว
ลูกที่สองแบบนี้แล้ววะ ติดกันเนี่ย
แม่น้ำโขงขึ้นหลายตัว
โอ้ แม่น้ำโขงนี่ปลาแค่เนาะ ปลาหยัง ปลากดคัง โอ้ ใหญ่ ใหญ่น่ะ ใหญ่ก็โตคนก็มีเนาะ <laughs> อ้าว ของมาส่งจริง
น้ำมันดีดีนะ
ครับ
เลยลงม่วงถึงเบ็ดทั้งต้น เราชอบเบ็ดเราก็ต้น
ไปเบิ่งปลา
เบิ่งปลาครับ
แต่ว่ามันบ่ไป ปู่กับย่าจะมาวันไหน แบบว่า โอ้ เจ๊ผิดเรียนก่อน ไปน้องไปขอบคุณนะ
ครับ โอ้ แม็กบ่เงินเก็บหลายแล้วติ ตั้งหลายปีแล้ว เฮ็ดตั้งหลายปีแล้ว ส่งค่ารถเบิดก็
ส่งรถส่งหยังมาออกใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็
เปลี่ยนใหม่อีกดิ
เฮ็ดลูกอีก พอได้ ลูกมันยังก็มีพอดอก
บ่หลายก็พอมีนะ มีงานเฮ็ดอะ มีงานเฮ็ดนี่ส่ำใดก็มีเงินมาตลอดน่ะ
อดเอาเด้อ เฮ็ดงาน